วันนี้นักลงทุนเขาก็ดูจากตรงนี้แหละว่า การที่มีองค์กรสถาบันที่น่าเชื่อถือเนี่ยเขามากำหนดตัวเลขเหล่านี้ให้เนี่ยมันทำให้มันเกิดความน่าเชื่อถือกว่าที่เราคิดเองเพราะประเทศเราก็จะคิดเข้าข้างตัวเอง วันนี้นะเห็นว่านายกเรานะผู้นำรัฐบาลเอ่ยครม.เอ่ยเนี่ยความน่าเชื่อถือค่อนข้างต่ำนโยบายทางรัฐบาลเนี่ย มันไม่มีวี่แววเลยว่าจะพลิกฟื้นเศรษฐกิจได้แล้วเขาไม่ได้เพิ่งมามองเรานะเขาจับตามองเรามานานแล้วนะครับ <coughs> ต่อมานะครับนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าประเทศเราเนี่ย มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยเนี่ย เรากำลังก้าวเข้าสู่สภาวะการถดถอยทางเศรษฐกิจ นะครับอาจจะเป็น deflation จะเกิดภาวะเขาเรียกว่าอะไรครับ recession นะครับก็คือภาวะเศรษฐกิจถดถอย นะวันนี้เราก็ ค่อนข้างรุนแรงด้วยสถานการณ์ของเรา ครับสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยนะครับมันเกิดปัญหาอะไรตามมาในประเทศเราณเวลานี้นะ ก็คือ เกิดภาวะเงินฝืด เงินฝืดเพราะอะไรเพราะว่า คนตกงาน คนไทยมีหนี้เยอะ ไม่มีกำลังซื้อ จะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ไม่มีเงิน ทำการค้าขายก็เลยยากนะเขาเรียกว่าภาวะเงินฝืด อันนี้มันไม่ได้ฝืดอย่างเดียวด้วยนะครับนะมันเป็นเงินเฟ้อด้วย เจอสองเด้งเลยนะเขาเรียกว่า เรานี่เจอทั้ง inflation เจอทั้ง deflation รวมกันเลยกลายเป็น stagflation นะครับนะนี่ก็คือเงินฝืดเพราะว่าคนไม่มีรายได้ เงินเฟ้อเพราะอะไรเพราะข้าวของแพงครับ วันนี้เราขึ้นค่าแรงมั่ง เราค่าไฟแพงมั่งน้ำมันแพงมั่งค่าครองชีพสูงมั่ง ใช่ไหมครับ คนไม่มีเงินด้วยข้าวของแพงด้วยนี่ก็เรียกว่าสองเด้งนะประเทศเราจึง เข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยอย่างรุนแรงนะ นั่นแหละนั่นคือนำไปสู่แล้วครับ นะสู่การบริโภคภายในประเทศ ซึ่งวันนี้เราไม่มีแรงซื้อเลย การค้าขายยากธุรกิจปิดตัวใช่ไหมผู้คนตกงานนะครับนะ การส่งออกแน่นอนวันนี้เจอสงครามการค้าเจอกันขึ้นกำแพงภาษี นะครับนะหลายอย่างเจอประเทศสินค้าประเทศเพื่อนบ้านที่ถูกกว่าคุณภาพดีกว่าอะไรนะมาตีเลยครับ นะนั้นเมื่อเราเกิดทั้งแล้วส่งออกก็ไม่ได้การบริโภคในประเทศก็ไม่มี นะนักลงทุนที่ไหนมันจะมาครับ ใช่ไหมนักลงทุนไม่มาลงทุนยิ่งไปกันใหญ่เลยตอนนี้ ยิ่งไปย้ายฐานการผลิตไปอยู่ประเทศอื่นนี่ก็ไปเสริมกำลังให้ประเทศอื่นเขาใช่ไหมครับ ส่วนประเทศเรานี่นะโอ้โหถูกกระหน่ำซ้ำเติมทุกทิศทุกทาง นะการลงทุนภาครัฐโอ้โหนี่ยิ่งไม่มีเลยวันนี้ประเทศเราเนี่ยนโยบายนะ ในการที่จะทำการลงทุน โปรเจกต์ใหญ่ๆไม่มี ส่วนใหญ่ประเทศนี้ไม่มีอะไรมากตัดถนน นะครับซึ่งก็มีบริษัทไม่กี่บริษัทที่รับเหมา แล้ววันนี้นะการทำถนนนี่นะมันไม่ได้เกิดการจ้างงานนะเพราะแรงงานทำถนนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่คนไทยครับเป็นแรงงานต่างชาติ นะนั้นการลงทุนภาครัฐเนี่ย มันไม่มี ใช่ไหมยิ่งแล้วนี่รัฐบาลพอไม่มีการลงทุนนั้นเอาเงินมาแจกอีก นะ นี่ละกี่เด้งนะ ไม่มีนักลงทุนก็ไม่มีนะภาคการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมเราก็เริ่มพังพินาศแล้วตอนนี้สมัยก่อนเราเคยส่งออกรถยนต์ตอนนี้ตลาดโลกเปลี่ยนนี่ครับเขาไม่ใช้รถยนต์ที่เกิดจากการสันดาปใช้รถไฟฟ้า ประเทศเราก็ไม่มีโรงงานรถไฟฟ้าเลยใช่ไหมตอนนี้ โอ้โหนี่ตอนนี้ถึงบอกแย่มาก การท่องเที่ยวเราก็ ตอนนี้ก็ได้แต่นักท่องเที่ยวกะเลกะล่านะครับ <coughs> ถ้าอธิบายอย่างนี้ไปสมัครเป็นครูดีกว่าพี่มาร์คผมไม่ได้ดูถูกพี่หรอกแต่ไม่เคยพี่ วัดช่วยเหลือประชาชนเลยที่เขาเดือดร้อน มึงให้กูไปช่วยเลยแจกเงินนะไอ้แก้ว เอาวันนี้เรากำลังพูดถึงสภาวะ ของประเทศเรา นะนั่นนำไปสู่นะครับ สู่นี่นะครับการถูกลดอันดับ การถูกลดอันดับเนี่ยนะครับบอกแล้วไงว่าวันนี้เศรษฐกิจที่เราแย่อยู่แล้ว คนตกงานอยู่แล้ว โรงงานปิดตัวอยู่แล้ว นะครับยิ่งประเทศเราเนี่ยถูกลดอันดับความน่าเชื่อถือเนี่ย นักลงทุนจะมาลงทุนในประเทศไทยก็คิดหนัก ถึงแม้ตัดสินใจจะมาลงทุนในประเทศไทยเนี่ย เขาก็ไม่ได้ขนเงินขนทองมาเองเนี่ย เขาจะไม่ต้องใช้การกู้ใช่ไหม การกู้ยืมเงินนะมาลงทุนในประเทศที่ไม่มีความมั่นคงเนี่ยดอกเบี้ยมันก็แพง เห็นไหม นี่ไง วันนี้นะ <coughs> ผู้นำประเทศเราอีนางอุ้งอิงเนี่ย มันไม่ได้แก้ไขไม่รู้เรื่องหาอะไรเลยนะแต่งตัว หรูหราไปวันๆไม่ได้แต่งตัวสวยนะ แต่งตัวเวอร์ไปวันๆ <coughs> นะครับใช่ไหมแต่ว่าไม่มีสมอง ที่จะแก้ไขปัญหา ผมนึกบอกวันนี้นะครับในฐานะที่วันนี้ผมเป็นฝ่ายยุทธศาสตร์ของพรรคเศรษฐกิจ จึงจำเป็นจะต้องพูดให้ผู้ติดตามได้รู้ว่า พวกเรานี่รู้ปัญหา มีแนวทางแก้ไข นะครับเข้าใจปัญหานะครับวันนี้นะถ้าอีนางอุ้งอิงเนี่ยนะมันมานั่งฟังที่ผมไลฟ์สดนะครับเชื่อไหมเผลอๆมันไปแก้ปัญหาประเทศได้ไม่รู้กี่เรื่องนะ แต่น่าเสียดายนะครับที่ ทีมงานก็ไม่เก่งแล้วผู้นำประเทศเองก็ไม่ได้ฝักใฝ่หาความรู้เลยคนเก่งๆในประเทศนี้หลายๆคนเนี่ยเขาพูดเนี่ยมันเข้าประเด็นเข้าเป้า ถ้าเกิดเขาเปิดใจมานั่งฟังนะครับ นับเลิกแต่ละแต่สักวันสองวันนี่นะไปหยิบคลิปอะไรเก่าๆผมมานี่นะผมว่าเผลอๆนะเอาไปสั่งงานรัฐมนตรีเนี่ย เอาไปตรวจงานรัฐมนตรีไปมอบหมายงานเนี่ยผมว่าเผลอๆเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณที่ดีมั่งแต่วันนี้ไม่มีอะไรในหัวเนี่ยดังนั้นต่างชาติเขาก็ลดเครดิตเราและยังเสือกไม่รู้สึกทุกข์ร้อนอีกนะ เพราะไม่รู้สึกทุกข์ร้อนเนี่ยนะวันนี้กับประเทศเราถึงแบบมืดมนนะ จนต้องถูกลดอันดับความน่าเชื่อถือวันนี้เราอยู่คนเดียวบนโลกนี้ไม่ได้ เราต้องอยู่ร่วมกับประชาคมโลก ใช่ไหมเราจะไม่ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน เราต้องช่วยกันสร้างงานให้ประเทศวันนี้โอ้โห การถูกลดอันดับเพราะอะไรก็นี่อย่างที่ผมบอกว่าครม.ผู้นำประเทศ ไม่มีวิสัยทัศน์ไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเลย นะครับแล้ววันนี้นะหลายๆอย่างที่มันส่งสัญญาณว่า รัฐบาลชุดนี้กำลังสิ้นท่า จากการแจกเงินไปแล้ว2 รอบใช่ไหมครับ แต่ไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้แต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือวันนี้คือประเทศเรากำลังเป็นหนี้ก้อนมหาศาล แล้วกำลังจะกู้เห็นไหมครับนี่กำลังจะกู้อีกแล้วนะเนี่ยเห็นว่าจะกู้อีก500,000 ล้าน การกู้ครั้งนี้นะเป็นการกู้กลางปีงบประมาณด้วย ก็แสดงว่าไอ้ที่มึงตั้งงบประมาณไว้รอบที่แล้วแล้วก็บวกกับที่มึงกู้รอบที่แล้วเนี่ยมันไม่พอครับ เมื่อมันไม่พอจึงขอกู้กลางปีซึ่งวิธีการแบบนี้เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลของนายประยุทธ์ นายประยุทธ์ในบริหารประเทศ9 ปีเนี่ยมีการกู้กลางปีหลายรอบมาก เพราะว่าหาเงินไม่ได้ตามเป้า ใช่ไหมครับเคยวางแผนว่าจะหาเงินได้เท่านี้จะกู้แค่นี้ แต่พอบริหารประเทศไปปรากฏว่า ไอ้เงินที่ใช้เนี่ยใช้ตามแผนเลยครับแต่เงินที่ว่าจะหาเนี่ยจะเก็บภาษีได้เนี่ยมันไม่ได้ตามแผน แต่มันมีโครงการใช้เงินตามแผนก็จะไม่ต้องเกิดการกู้กลางปีคุณจำได้ไหมครับที่มีพรบเงินกู้กลางปี จนวันนี้หนี้สินท่วมประเทศเนี่ยก็คือผลงานของนายประยุทธ์รัฐบาลของนายประยุทธ์นั่นแหละครับที่กู้จนประเทศใกล้ล่มจม วันนี้ไอ้พรรคขี้โม้เนี่ยเข้ามาเนี่ยบอกเก่งเศรษฐกิจซะเหลือเกินเนี่ย ตอนนี้ก็มาเดิมเดียวแนวเดียวแจกเงิน แล้วก็กู้ นะคิดอย่างเดียวคือจะกู้แล้วคิดเดียวคือจะใช้เงินแต่ไม่เคยคิดที่จะหาเงิน วันนี้ผมในฐานะที่เป็นฝ่ายยุทธศาสตร์ภาคเศรษฐกิจจึงจำเป็นจะต้องพูดเรื่องราวเหล่านี้ เพื่อให้ประชาชนได้รู้และเข้าใจว่าไอ้หลักเศรษฐศาสตร์เนี่ย มันไม่มีอะไรยากเย็นหรอกครับ นะถ้าเกิดคนมีความรู้เนี่ยเขาเข้าใจปัญหาแล้วเขารู้วิธีทางแก้ใช่ไหมอย่างที่พลเอกรังษีบอกว่าประเทศไทยเนี่ย วันนี้จำเป็นนะ จะต้องมีเมกะโปรเจกต์ การสร้าง นับเชื่อมต่อเส้นทางสายไหมเนี่ยประเทศไทยนะจะเกิด การจ้างงานมหาศาล สองข้างทางนะ จะพัฒนาขึ้น ใช่ไหมการจราจรจะติดขัดน้อยลงแล้วครับ เพราะแทนที่จะขนส่งโดยรถ10 ล้อวิ่งเนี่ยถนนติดเกิดอุบัติเหตุน้ำมันแพงเนี่ยก็มาใช้การขนส่งทางรางเร็วกว่าจะเกิดการสร้างโกดังตามข้างทางนะการที่ต้องวิ่ง10 ล้อไกลๆก็วิ่งใกล้ๆเห็นไหมครับ นี่คือแนวทางที่แก้หรือแม้กระทั่งการที่จะทำโอเชียนลิงก์ เชื่อมสองระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับแปซิฟิกเนี่ย นะวันนี้นะ มีเรือวิ่งผ่านช่องแคบมะละกาเนี่ยครับประมาณ 100,000 ลำต่อปีเนี่ย อนาคตข้างหน้ามันจะเริ่มเติบโตขึ้นเป็น 200,000 300,000 400,000 จนกระทั่ง 500,000 ลำเนี่ย ช่องแคบมะละกาเนี่ยมันรองรับไม่ไหวแล้ว ฉะนั้นถ้าเกิดประเทศไทยนะครับมีการเชื่อมมหาสมุทรสองฝั่งเนี่ย ใช่ไหม เส้นนักเดินเรือต่างๆนี่นะอาจจะย้ายมาใช้ที่ประเทศเรา ใช่ไหมครับเราแค่เก็บค่าภาคหลวงค่าอะไรนี่ นะมีการสร้างโกดังสร้างงาน มีการขนถ่ายสินค้า นับกลายเป็นหับของการขนส่งของเอเชียเนี่ยใช่ไหมประเทศเราอยู่ตรงกลางเนี่ยเชื่อมเขมรเชื่อมพม่าเชื่อมลาวเชื่อมจีนลงไปมาเลลงไปสิงคโปร์ได้เนี่ยฉะนั้นจะเกิดการจ้างงานมหาศาล อันนี้คือนโยบายของพรรคเราที่ หลังจากที่ เริ่มถ้าเกิดเราได้เป็น แกนนำในการจัดรัฐบาลเราทำโครงการพวกนี้ และด้วย connection ที่พี่รังสีเขามีอยู่กับทางประเทศต่างๆไม่ว่าจะจีนไม่ว่าจะรัสเซียไม่ว่าจะอิหร่านเนี่ย หรือแม้แต่เกาหลีเหนือเนี่ย เราสามารถเปิดตลาดการค้า เราสามารถเชื่อมประเทศเหล่านี้เราสามารถได้พลังงานจากราคาถูกจากรัสเซีย ได้น้ำมันราคาถูกจากอิหร่าน อันนี้จะช่วยทำให้ค่าครองชีพของประเทศไทยลดลง ทำให้ประเทศไทยมีศักยภาพในการแข่งขันได้ ใช่ไหมค่าครองชีพต่ำเศรษฐกิจดี โอ้โหประเทศเรานี่นะ ถ้าเกิดว่ามีรายได้ประชากรเพิ่มอีก ใช่ไหมค่าครองชีพต่ำรายได้สูงขึ้น คนไทยก็รวยดีครับ แต่วันนี้ไม่ใช่ว่าไม่ได้ดีก็จะบังคับใช้กฎหมายบังคับขึ้นค่าแรง ไปมานะเตะหมูเข้าปากหมาอีก นะวันนี้ค่าแรงเราเนี่ย เราก็รู้อยู่ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยส่วนใหญ่นะคนที่ได้ประโยชน์มากคือแรงงานต่างด้าวเพราะงานเหล่านี้คนไทยไม่ค่อยทำ ราคาค่าแรงขั้นต่ำนะวันนี้ คนไทยไม่ทำหรอกครับการจ้างคนไทยทำงานวันนี้นะไม่ได้จ้างในราคาค่าแรงขั้นต่ำส่วนใหญ่ต้องจ้างเกินอย่างนั้นแหละครับ แต่คนไทยก็อยู่ไม่ได้ แต่การจ้างแรงงานพม่าแรงงานต่างด้าวแรงงานเถื่อนเนี่ย จ่ายถูกกว่าจ้างคนไทยอดทนกว่าคนไทย ไม่เรื่องมากเหมือนคนไทย ใช่ไหมวิธีการที่จะเพิ่มค่าแรงนะให้คนไทยคือโอเคเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าคนไทยเนี่ย มันไม่ทำงานบางอย่างเนี่ยดังนั้นธุรกิจบางอย่างจำเป็นจะต้อง เปลี่ยนแปลงแล้วต้องเริ่ม นะครับ บังคับหรือส่งเสริม ให้อุตสาหกรรมในประเทศเราเนี่ย ลดการใช้กำลังแรงคนนะโดยเฉพาะธุรกิจที่ต้องใช้แรงงานชั้นราคาถูกเนี่ยต้องเริ่มเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์กลไกใช้เครื่องจักรใช้หุ่นยนต์ ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องนะครับมีการผลักดัน ลดจำนวนแรงงานเถื่อนครับ เพราะแรงงานเถื่อนเข้ามาเนี่ยมาแย่งงานคนไทยไม่พอครับ มาแย่งใช้แย่งกินแย่งโรงพยาบาลแย่งโรงเรียน สร้างปัญหาอาชญากรรมสร้างความวุ่นวาย แล้วก็ทำให้ธุรกิจหลายอย่างไม่ยอมปรับตัว นะครับก็ยังใช้แรงงานราคาถูกเหล่านี้อยู่ต่อไป แล้วก็ยังทำให้ส่งเสริมการทุจริตคอร์รัปชันเพราะเจ้าหน้าที่รัฐก็สนุกสนานกับการรู้เห็นเป็นใจกับการขนแรงงานเถื่อนนะครับ ปัญหาเรานี่มันเริ่มตั้งแต่ ระดับล่างไปเลย แต่รัฐบาลไม่เคยมีความคิดจะแก้ปัญหาเหล่านี้ก็ปล่อยให้มันเป็นคาราคาซังอยู่ แล้วก็ไปเพ้อเจ้อนโยบายแล้วซอฟต์พาวเวอร์ส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ กูยังไม่เห็นได้มีเกิดประโยชน์อะไรกับเงินเลยครับ ลองปัญหาพื้นฐานไม่แก้แต่ไปทำในเรื่องเพ้อเจ้อเพ้อฝัน จะไปจัดสงกรานต์นะก็จัดกันมาทุกปีก็ไม่เดือดร้อนอะไรนี่ใช้เงินมากมายมาจัดสงกรานต์100 กว่าล้าน แล้วก็โม้ว่าทำให้นักท่องเที่ยว มึงไม่จัดเขานักท่องเที่ยวเขาก็เล่นที่ไหนเขาก็เล่นได้ ไม่ใช่ว่าโอ้พอจัดงานสงกรานต์สนามหลวงนักท่องเที่ยวบินเข้าประเทศไทยเต็มไปหมดไม่ใช่ นักท่องเที่ยวก็ไปข้าวสารมั่งไปถนนนู่นนี่มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่มึงหาเรื่องใช้เงิน นะ วันนี้นะครับ ด้วยปัญหาที่รุมเร้าประเทศเราเนี่ยเราต้องการผู้นำประเทศที่มีความรู้ แล้วแก้ปัญหาตรงจุด นะครับแล้วกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องวันๆนั่งอ่านแต่ iPad ผมจะเป็นนึง จะต้อง นำเรื่องราวเหล่านี้มาพูดว่าวันนี้ พรรคเราเนี่ยรู้จริงในปัญหา และรู้วิธีแก้ด้วย ไม่ใช่โม้กันไปวันๆแล้วก็ไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไรนะผมไม่อยากจะพูดเรื่องอะไรที่มันเป็นวิชาการหรอกเพราะว่าคนดูก็จะเบื่อ นะคนดูไม่กี่คนอ่ะเพราะถ้าเกิดพูดเรื่องวิชาการเนี่ยคนปวดหัว นะ ผมก็เลยแต่มันจำเป็นต้องพูด เพื่อให้ประชาชนเข้าใจว่าพรรคเศรษฐกิจ มีคนที่มีความรู้ความสามารถหัวหน้าพรรคนะมีความรู้จริงๆแล้วก็คืนพรุ่งนี้นะครับ 4 ทุ่ม ในรายการนะครับนอกเวลานะขอเวลานอก ช่องเนชั่น นะครับ หัวหน้าพรรคเราก็จะ ไปแสดงวิสัยทัศน์ในรายการนี้ นะมีตัวอย่างรายการเอาให้ดูก็ได้ แล้วจะรู้ว่าวันนี้นะครับมีคนแซวว่าเอาทหารแก่ๆมาเป็นหัวหน้าพรรค ใช่ไหม จะมีปัญญา ที่จะบริหารเศรษฐกิจได้จริงๆเหรอ ผมมีตัวอย่างรายการอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับที่จะมาให้ท่านดู จะได้รู้ว่าทหารแก่ Old Soldier Never Die นะครับ มีแบบตัวอย่างรายการเอามาให้ชมดีกว่า ว้าวเนี่ยพอดี น้องมันทำมาให้นะครับ ก็ดูหล่อก็เลยเอามาโชว์เล่นๆนะครับ เดี๋ยวขอเช็ค
ผมว่าที่ผ่านมานายกเนี่ยฝึกงานมา6 เดือนเนี่ย
อันนี้คือตัวอย่างรายการนะครับ
คนไทยของเราทุกคน
มันเป็นที่พิสูจน์อย่างหนึ่งว่าคนประชาชนไม่
นะ
happy
ช่อง TikTok อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ
ไม่หายไปแล้วอยู่มีคนเข้ามาเยอะพูดแล้วไม่อยากบอกนะ
แต่ว่า คนที่ดูทางช่อง
บอกได้
เรามองตัวเลขหลักร้อยเราเป้าหมายเป็นร้อยอยู่แล้ว
ฟ้าช่องแดงนี่จะได้ยินเสียงอันนี้คือเป็นแบบตัวอย่างใน
ข้างหน้านะคะ
เป็นพรรคใหญ่
รายการที่จะออกพรุ่งนี้
โอ้ลุงป้อมไม่คิดเล็กแล้วทำอะไรต้องคิดใหญ่
นะครับเวลา 4 ทุ่ม รายการขอเวลานอก
วิกฤตเศรษฐกิจรอบนี้รุนแรงมาก
นี่เสียง
อืม
มีคนถามผมเยอะนะว่าเทียบกับต้มยำกุ้งอะยังไงผมบอกคูณ
นี่หัวหน้าพรรคผม
เอา ฮะ
10คูณ10
ทหารแก่มาทำไมอ่ะในสนามการเมือง
มันมีโอกาสนะฮะที่จะเกิดขึ้นทั้งสงครามการค้าโลกซึ่งเกิดขึ้นแล้วเมื่อวันที่2 เมษายนและสงครามด้วยอาวุธเนี่ยกำลังขยายตัวเพราะฉะนั้นการที่จะมีหัวหน้าพรรคเป็นทหาร ก็จะมีหัวหน้าพรรคที่มีความรู้เรื่องความมั่นคง
นี่ก็คือ
ติดตามได้ในขอเวลานอกเสาร์นี้
ตัวอย่าง รายการนะครับ
4 ทุ่มตรง
เสาร์นี้ 4 ทุ่มตรงนะครับอย่าลืม พบกับพลเอกรังษี กิติญาณทรัพย์หัวหน้า พรรคเศรษฐกิจนะครับ จริงวันนี้นะผมมาเป็นหัวหน้าทีมยุทธศาสตร์พรรคเนี่ยนะครับ ก็ มีเรื่องให้ดู
ช่องเหมือนกันหมดนะฮะ
นี่ครับ
นี่นะครับเรามาดูจังหวัดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับกรุงเทพมหานคร 30 ที่นั่งครับ
ในอดีตนะครับ ในอดีต ผมเคยก่อตั้ง
รถจากเลยไป
ภาพรวม
พรรคไทยศรีวิไล
ที่นะฮะ
นะภาพรวมนะฮะพลังประชารัฐตอนนี้เอาไป 8อนาคตใหม่
นะครับให้คุณดูครับว่า
6 เพื่อไทย 2ท่านผู้ชมฮะ
มาร์คพิทบู
ภูมิใจไทย 3 เสรีรวมไทยอันนี้คือนำอยู่นะฮะ
ใช้มือถือเครื่องเดียว
นำอยู่
นำอยู่พูดง่ายๆว่า
สร้างกระแสให้คนกรุงเทพ
ถ้ายุติการนับคะแนนตอนนี้ถ้านับเสร็จหมดแล้วตอนนี้ก็คือเอาไปคนละ 2-3 เก้าอี้แบบนี้นะฮะแต่ตอนนี้นับไป
ถ้าไม่โดนโกงนะครับ
10%
ครับ
ดูครับ
นะฮะ
เห็นไหมครับ
นี่ดูตามรายเขตนะครับ
พรรคไทยศรีวิไลผม
นี่เขตหนึ่ง
5,438 คะแนนในขณะที่พรรค
อะไรอ่ะ อะไรคุณธีระ
พลังประชารัฐเพื่อไทยหรือพรรคก้าวไกลนะครับ
ไทยศรีวิไล
ไทย
เฮ้ย
ยัง 50 60อยู่เลยเห็นไหมครับแต่ผม
ศรีวิไลโอ้โห
5,000 เนี่ย
ของคุณมาร์คพิทบู เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
คุณกนกจะบอกเฮ้ยมาร์คพิทบูมาจากไหนเนี่ยเห็นไหมครับได้ยินไหมครับ
เฮ้ย นี่ครับ
ที่เขตหนึ่ง 5,000 กว่าเลย
แต่เสียดายนะครับ
โอ้
เพื่อนๆในช่อง
เขตสอง
เอาละช่องเหมือนกันหมดนะฮะ
TikTok ไม่ได้ยินเสียง นะ
นี่นะครับเรามาดูจังหวัดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับกรุงเทพมหานคร 30 ที่นั่งครับ
เห็นไหมครับ วันนี้ผมมาเป็นหัวหน้าฝ่ายยุทธศาสตร์ นะครับในการที่จะพาพี่
รถจากเลยไป
ภาพรวม
รังสี
ที่นะฮะ
นะภาพรวมนะฮะพลังประชารัฐตอนนี้เอาไป
ไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
8 อนาคตใหม่ 6 เพื่อไทย 2ท่านผู้ชมฮะ
ตอนนับคะแนนนะครับวันนั้นหลังจากที่พรรค
ภูมิใจไทย 3 เสรีรวมไทยอันนี้คือนำอยู่นะฮะ
ไทยศรีวิไลนำโด่งขนาดนี้
นำอยู่
นำอยู่พูดง่ายๆว่า
มันไม่รายงานผลการเลือกตั้งเลย
ถ้ายุติการนับคะแนนตอนนี้ถ้านับเสร็จหมดแล้วตอนนี้ก็คือเอาไปคนละ 2-3 เก้าอี้แบบนี้นะ
แล้วแม่งก็โกงผมอย่างหน้าด้านๆ
แต่ตอนนี้นับไป 10%
ครับ
ดูนะครับให้ดูอีกรอบครับ
นะฮะ นี่ดูตามรายเขตนะครับ
นี่เขตหนึ่ง
5,438
อะไรอ่ะ
ดูพรรคอื่นๆ 80 59 40นะครับ
อะไรคุณธีระ ไทยศรีวิไล
ไทยศรีวิไลโอ้โห
เฮ้ย
เห็นไหมครับ
ของคุณมาร์คพิทบู เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
มาพี่บูมาจากมือถือเครื่องเดียว
เฮ้ย
นี่เขตหนึ่งนะ
นี่ครับ
5,000 กว่าเลย
โอ้
เขตสอง
สำหรับทีมงานผมนะที่จะไปลุยหน้าตาจะเป็นแบบนี้ จะเป็นรูปเสื้อ หน้าตาจะคล้ายๆแบบนี้นะครับสำหรับทีมงานลงพื้นที่ นะครับซึ่งวันนี้ผมอยู่ข้างนอกไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ บางทีต้องทำในนามมาร์คพิทบู เพื่อที่จะว่ามาร์คพิทบูกำลังเชียร์พลเอกรังษีหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจ ไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นะครับ ผมเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมกำลังจะทำอีกครั้งหนึ่ง คือ ผลักดันพลเอกรังษีหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไปสู่ นะครับตำแหน่งนายก เห็นไหมหลายคนไม่เคยรู้ว่าสมัยผมอยู่ไทยศรีวิไลเนี่ยผมดังขนาดไหน ผมเจ๋งขนาดไหนใช่ไหม ผมเคยทำให้ พรรคเราเนี่ย ชนะนะครับไม่อยากจะโม้มากนะครับมันคือของจริงครับไม่ได้ขี้ฟัน ใช่ไหมคุณดูดิครับในกรุงเทพเนี่ยลูกพรรคผมเนี่ยชนะทั้งอนาคตใหม่ชนะทั้งพลังประชารัฐชนะทั้งเพื่อไทย คะแนนผมไป 5,000 กว่าแล้วนะ ตัดตัวเลข2ตัวท้ายเนี่ยผมยังไม่แพ้เลยนะ เห็นไหม แล้วเคยมีการทำโพลบนโลกออนไลน์เนี่ย ผมได้คะแนนนะครับ ตอนแรกที่ทำโพลเนี่ยโดยใช้หัวหน้าพรรคมงคลกิจ หรือจะมาอันดับ3อันดับ1หรือจะเป็นธนาธร อันดับ2เป็นใครก็ไม่รู้ อันดับ3อันดับ4แล้ว แต่พอเปลี่ยนเอาชื่อมาร์คพิทบูลนะครับผลโพลผมอันดับ1ชนะธนาธรแล้วนะฉะนั้นช่วงนั้นผมบอกเลยบนโลกออนไลน์เนี่ยผมแรงมาก หลายคนเคยหัวเราะผมว่ามึงจะได้กี่คนครับกูรู้ว่าโพลความมั่นคงเนี่ยผมได้สส9ถึง12นะ โพลผมนี่ชนะเสรีรวมไทยด้วย เพียงแต่ถูกโกงเท่านั้นเอง สันดานในพวกขี้โกงเพราะอะไรเพราะมันเห็นพรรคผมเนี่ยพรรคกระป๋องกระแป๋งกระจอกงอกง่อยใช่ไหมครับ มีแค่มาร์คพิทบูลตัวเดียวที่เป็นจุดขายเงินก็ไม่มีมีมือถืออยู่เครื่องเดียวหาเสียงไปวันๆครับแต่คุณดูคะแนนผมดิครับอีกเขตหนึ่งแสบกว่านี้ครับไป 15,000 แล้วครับคนอื่นยังอยู่หลักร้อย ใช่ไหมผมไม่ได้กระจอกนะครับ แต่ที่สอบตกวันนั้นก็เพราะถูกโกง แล้วหัวหน้าพรรคเองก็รีบแสลนแปนไป นะครับสู้ฮกทหารนะผมก็เลยไม่อยากจะทำอะไรละเพราะหาเสียงมาแทบตายไม่เอาทหารแต่ยังไม่ทันประกาศผลเลยยังไม่ทันเลือกตั้งเลย พรุ่งนี้จะเลือกตั้งประกาศวันนี้สนับสนุนประยุทธ์เป็นนายก นี่ก็ชิบหายแล้วนะ ประกาศก่อนล่วงหน้า1 วันเนี่ย ถ้าไม่ประกาศล่วงหน้า1 วันเนี่ยผมเผลอๆนะ ผมอาจจะแลนสไลด์ก็ได้นะ อาจจะมีสสเต็มกรุงเทพก็ได้เพราะคนกรุงเทพนะตอนนั้นต้องยอมรับเลยนะว่าผมไปปราศัยที่ไหนไม่ต้องขนคนครับมีคนไปรอฟัง ผมเคยไลฟ์สดเนี่ยคนดูเป็นแสนนะจบไลฟ์สดผมนี่150,000ทุกครั้ง แต่เพียงพอหลังๆเนี่ยโอเคกระแสมันตกก็ต้องยอมรับ แต่วันนี้ผมพยายามที่จะเอาความรู้ความสามารถ มาทำยังไงได้ให้พี่รังสีพลเอกรังสีได้เป็นที่รู้จัก